คำเตือนวิดีโอจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมเฮียวีโต้จากช่องนักปั่นอิตาลีอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Joker Madness นะฮะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะท่านผู้ชม เราจะไม่เสียเวลากับการแนะนำตัวมากเท่าไหร่ฮะ เราไปเริ่มเกมกันเลยครับผม และตอนนี้นะครับผมจะทำการปรับ bet ไปที่ 100 บาทนะครับท่านผู้ชม โดยมีงบประมาณอยู่ที่ 4,000 บาทนะ มาดูกันว่าวันนี้จะเปี้ยงหรือจะปลั่ง คือเฮียอะไรวะ เฮ้ยโทษครับผมขอโทษครับ มันจะร่วงหรือมันจะรุ่งใช้คำนี้ดีกว่าเปี้ยงปังอะไรของกูเนี่ย ตอนนี้นะฮะ เราจะกดไปเรื่อยๆครับผม ด้วยงบประมาณ 4,000 บาท โดยทำการ bet ไปที่ 100 บาทนะ ตอนนี้บาร์แตกแล้วฮะ ได้อยู่ที่200กว่าบาทครับผม250 บาทครับผมและทำการกดต่อเนื่องโจ๊กเกอร์มาแล้วโจ๊กเกอร์มาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ตอนนี้บาร์มาแล้วบาร์มาแล้วโอ้โหได้บาร์อีกแล้วครับผม โดยอยู่ที่250 บาทเหมือนเดิมเปล่า นะปรับ bet เยอะก็จะได้ตังค์เยอะครับผมครับท่านผู้ชม ขอโทษครับท่านผู้ชมฮะ พอดีเพิ่งกินน้ำมาฮะ เราจะกดไปเรื่อยๆครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะตอนนี้ มงกุฎมาแล้วมงกุฎมาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ กดต่อเนื่องครับผม กดไปเรื่อยๆจ้ามาแล้วครับมาแล้วหลามตัดไอ้หลามไม่มา เฮ้ยโพดำมาเปล่าไม่มาฮะ เฮ้ย ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย กดไปเรื่อยๆฮะ จาก 4,000 ตอนนี้เหลือ 3,200 แล้วนะฮะ กดสับไพ่ครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กดไปเรื่อยๆครับผม กดแบบต่อเนื่องฮะ กดแบบต่อเนื่องฮะ โจ๊กเกอร์มาโจ๊กเกอร์มาเปล่าไม่มาฮะ อะไรมันจะขนาดนั้นมันจะแตกยากเย็นอะไรขนาดนั้น โอเคครับไปเรื่อยๆครับผม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้งบอยู่เหลือ 2,000 แล้วนะ ชิบหายแล้วมันจะร่วงหรือรุ่งวะเนี่ย มีลางสังหรณ์ว่าจะร่วงนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มาลุ้นช่วยกันครับผมว่ามันจะร่วงหรือมันจะรุ่งฮะ ภาวนาขอให้รุ่ง นะ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะตอนนี้มันเงียบกริบอย่างกับป่าช้านะฮะ เหมือนเป่าสากนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตึงตั้งอะไรสักอย่างก็ไม่มีเฮ้ย ยังไม่ทันขาดคำว่าโบดำ <laughs> โพดำแตกท่านผู้ชม โบดำอะไรล่ะ บ้าหรือเปล่า ตอนนี้ได้กี่บาทเนี่ยได้200บาทครับ ไปเรื่อยๆครับผม เราทำการกดไปเรื่อยฮะ แบบไม่หยุดยั้งฮะตอนนี้จาก 4,000 เหลือ 1,600 บาทแล้วฮะ ไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย งบประมาณ 4,000 เหลือ 1,200 แล้วอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่จริงมันต้องไม่เกิดขึ้น มันต้องรุ่ง EP นี้ต้องรุ่ง ไอ้บัตร ซบเนี่ยพูดดังไม่ได้ฮะเดี๋ยวติดเซ็นเซอร์ฮะ ตึกตึกสารพัดเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ ตอนนี้เหลืออยู่700 บาทแล้วฮะ600ไปโอ้โห ไม่แตกจริงดิ เอาจริงดิเฮ้ยโอ้โหได้มงกุฎมาปลอบใจแล้วฮะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ยได้มาเท่าไหร่เนี่ยได้มาเท่าไหร่เนี่ย400 400 500 500เปล่า ได้500 บาทนะเฮ้ยรางวัลใหญ่ไม่แตกเลยวะ แจ็คพอตไม่แตกเลยเหรอ มันเกินไปป่ะ EP นะเกินไปป่ะ ฮะ คุยใครเนี่ย ไปเลยครับตอนนี้เหลือ625 บาทกดสลับให้เกิดขึ้นนะมีอะไรฮะเฮ้ยมาเปล่าโจ๊กเกอร์ออกมาแล้วฮะโจ๊กเกอร์ออกมาแล้วโจ๊กเกอร์ออกมาแล้ว big win แตกเปล่า big win แตกเปล่าโอ้โห ก็ธรรมดาได้ ธรรมดาแจ็คพอตไม่แตกครับผม ได้โพดำครับผม อ่ะ ได้400 บาทเอง กดไปฮะ โอ้โหจาก 4,000 เหลือ800อ่ะขาดทุนยับยับเลยท่านผู้ชม แต่เราจะไม่ยอมแพ้ เป็นเรื่องธรรมดาครับผมมีได้ต้องมีเสียฮะไม่ซีเรียสครับผมไม่ซีเรียสเลย <laughs> ไม่ซีเรียสเลย บ้าเปล่า โอเคครับไปเรื่อยครับผมเราจะกดไปเรื่อยๆครับผม เราจะกดจนหมดตูดอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า จะกดจนหมดตูดฮะ เอ้ยเอาไงดีเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคิดก่อน กดดีไหมวะทำไมมันเหลือ125 บาทเนี่ย ผมทำการเบ็ดลงดีกว่ามั้ง ฮะ สักครั้งไหมสักครั้งไหม <coughs> ไป อ่ะ งั้นพอแค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะ โอเคครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะเพราะว่าขาดทุนยับยับเลยจาก 4,000 ตอนนี้เหลือแค่25 บาทเองท่านผู้ชม อ่ะ EP หน้า ผมจะมาเล่นเทคนิคยังไงนั้น ติดตาม ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย